ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาแจกโค้ดฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี โค้ดเงินนะครับเนาะและโค้ดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโค้ดลิสต์แต่ก็มีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลปีศาจแบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายคนเคยขอผลอะไรมานะครับคลิปนี้มีแจกแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับถ้าอยากได้คลิปนี้ก็มีแจกอยากได้โค้ดคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สุ่มไก่ตันหนึ่งบาท วี เอส สุ่มไก่ตันโมจิตื่นห้าบาท วี เอส สุ่มไก่ตันเผาวีสี่สิบบาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากันสุ่มแบบที่หนึ่งเลยเกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบห้าบาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบสิบบาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผ่า วี สี่ จริงๆด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละสิบบาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า วี สี่ ทำดาบหมัดต่างๆและมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกันใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคน ที่พี่ทำขึ้นมาเลยนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูพี่จะมาแจกผลถาวรหนึ่งผลนะครับสำหรับน้องคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในซองผลถาวรหนึ่งผลนะครับเนาะก็คือ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดของพี่เลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตให้ดูละกันนะครับเนาะมา แต่ก่อนอื่นเรามาแจกผลปีศาจกันก่อนเลยดีกว่านะครับวันนี้ที่พี่จะแจกนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเป็นผลพระนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับก็คือวันนี้พี่จะมาแจกผลพระนะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือคอมเมนต์ว่าอยากได้ผลพระนะครับและตามด้วยเหตุผลนะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับน้องก็คือมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมา สุ่มคอมเมนต์แจกให้ละกันนะครับแต่ที่แน่ก็แจกนะครับพี่ขอบอกอยู่แล้วนะครับพี่ปากแข็งไปงั้นแหละนะครับก็คือแบบว่าคนดูเท่าไหร่พี่ก็จะมาสุ่มแจกเหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าผลปีศาจประมาณนี้นะครับก็คือหาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับเนาะก็ถือว่าไม่แพงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกใต้คลิปนี้ละกันนะครับแล้ววันนี้พี่ไม่ได้แจกผลเดียวนะครับเนาะก็คือผลแรกเป็นผลพระนะครับเนาะแล้วก็ผลที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของผลซ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลซ้างนะครับเนาะก็คืออยู่ที่ผลที่สองละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับก็อยู่ผลที่สองนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลซ้างนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ กิจกรรมของพี่เองรับรองนะครับเนาะว่าได้กันทุกคนแน่นอนนะครับพี่ไม่ได้ บอกให้โหวตนะครับทุกคนก็คือแบบว่าพี่ไม่ได้ให้โหวตนะครับเนาะย้ำนะครับว่าไม่ได้ให้โหวตพี่จะแจกสองผลนี้คลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะใครที่เข้ามาดูแล้วไม่คอมเมนต์นะครับก็ถือว่าจะพลาดไปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลซ้างนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลซ้างนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะพี่แจกผลซ้างไปแล้วนะครับก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโค้ดพี่จะขึ้นให้ในคลิปนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเอาไปใส่กันได้นะครับสำหรับโค้ดนะครับเนาะและพี่จะใส่เสียงเพลงให้ละกันนะครับเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าในคลิปนะครับก็เป็นการแจกโค้ดทั้งหมดเลยนะครับโค้ดนะครับก็จะมีทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะโค้ดรีสแต็กนะครับแล้วก็จะมีโค้ดเงินด้วยนะครับแล้วก็โค้ดยารักษาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มขึ้นให้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับก็มีทั้งโค้ดเก่ามีทั้งโค้ดใหม่นะครับคนที่เคยใส่ไปแล้วก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับเนาะส่วนคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับจะมีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่พี่ขึ้นเสียงเพลงไว้ให้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดและอัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับทุกคนก็ฝากเอาไปใส่ด้วยละกันนะครับเนาะ
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body.
My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกโค้ดตามคำขอมาแจกผลปีศาจตามคำขอแล้วนะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกผลช้างถาวรด้วยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูหนึ่งแสนคนดูนะครับพี่แจกแน่นอนนะครับเนาะในส่วนของผลช้างถาวรนะครับก็ฝากกันด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับและคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนคอมเมนต์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย